บ้านสามซอมาถึงอิตาลีแล้วค่ะ มาถึงเด็กๆก็หิวก็เลยกินก่อนเลยค่ะ มาแล้วจานแรกเป็นสเต็กเนื้อนะคะ สเต็กเนื้อก็คือว่าน่ากินมาก พี่โซนิกนั่งกลืนน้ำลายแล้ว นี่คือสมาชิกของเราเฉพาะครอบครัวค่ะ ก็สิบกว่าคนแล้วนะคะ ไม่รวมพี่ๆตัวแทนอีกเป็น มารอบนี้เป็นคณะใหญ่มากๆเลยค่ะ อาหารก็ตะการตาไปหมดเลย อันนี้คือปลาหมึกนะคะทุกคน ส่วนแม่ก็กินไม่อั้นกินไม่ยั้งไปเลยค่ะ ทุกคน happy แม่ก็ happy อันนี้พิซซ่าก็คือว่างงค่ะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อยมากเวอร์นะคะ แล้วแม่จะอร่อยทุกอย่างแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะ แต่เด็กๆก็คือชอบมาก พี่ซีนายคือชอบสุดๆ ทำไมเด็กชอบจังเลยกับพิซซ่ากับแป้งกับแฮมกับอะไรเงี้ยแม่ไม่เข้าใจ แล้วแม่ก็กินตามลูกไงประเด็นนี่คาโบนาร่า โอ้โหทุกอย่างคือมันฟินหนักมากนะคะ กินจนพุงกางท้องกางกันไปเลยค่ะ กินแบบแตะเบรกไม่อยู่ กลับมาถึงห้องนอนก็จัดไปเลยเพอร์พีชสองซองค่ะทุกคน เพราะแตะเบรกไม่อยู่จริงๆนะคะ ถ้าไม่มีตัวช่วยรับรองว่าน้ำหนักพุ่งกระฉูดแล้วก็พุงยืนแน่นอนนะคะ แต่ที่เรากินได้เยอะขนาดนี้เพราะเรามีเพอร์พีชเป็นตัวช่วยค่ะ ใครที่กินแล้วแตะเบรกไม่อยู่แนะนำให้ลองเลยนะคะ ขายดีถล่มทลายใครๆกินก็ติดใจเพราะมันสามารถกวาดออกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเลยค่ะ